สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะนำเสนอยอดมวยไทยยุคบุกเบิกนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือครองศักดิ์ศักดิ์เกษมซ้ายมือนะครับแล้วก็ดีเซลน้อยชอธนสุการนะ แล้วก็ต่อมาก็คือพี่มาศสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับนี่คือประเทศฝรั่งเศส ในยุคบุกเบิกมวยไทยสู่ฝรั่งเศสนะครับคนกลางครองศักดิ์ศักดิ์เกษมนักชกจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นสถิติการชกเคยชกกับสามารถพยัคฆ์อรุณและก็ดีเซลน้อยชอธนสุการนะครับเนี่ยเคยเสมอกับดีเซลน้อยนะเนี่ยแล้วก็ฟันศอกดีเซลน้อยแตกนะ และในปัจจุบันนี้ชาวฝรั่งเศสเรียกเขาว่าคิงคองศักดิ์นะครับคือเปรียบเขาเหมือนพระเจ้านะครับท่าน ช่วงที่มาบุกเบิกมวยไทยในฝรั่งเศสใหม่ๆตอนเป็นหนุ่มครองศักดิ์นะครับก็ต้องถือว่าเป็นวัยที่เลยคำว่ายอดมวยไทยมาแล้วนะครับและก็ได้รับความท้าทายนะครับต้องต่อสู้กับนักชกชาวฝรั่งเศสทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นชกกับนักชก Kickboxing มวยปล้ำชก3ยก5ยก9ยก12ยกหรือแม้แต่15ยกก็เคยชกนะครับแต่เขาไม่เคยแพ้นักชกชาวต่างชาติครั้งแรกถูกท้าทายจากนักชกเจ้าถิ่นแชมป์โลก Kickboxing หลายสมัยนะครับนักชกพันอึดแอนเดรพันซ่านะครับการชกเกิดขึ้นเมื่อปี 2535 นะ การชกดำเนินมาถึงยกที่ 9 ดูสิครับนักชกพันอึดเมื่อมาเจอครูมวยไทย ครองศักดิ์ศักดิ์เกษมนะครับ ก็ต้องโชว์ฝีมือให้ชาวฝรั่งเศสยอมรับนะครับท่านนะถ้าคิดจะมาเป็นโค้ชมวยไทย จับตาดูให้ดีสิครับเมื่อการชกมาถึงยกที่ 9นะ และคลิปนี้ก็เคยลงนะครับแต่ว่าแปลกนะ คนไทยเนี่ยเข้ามาด่าเป็นจำนวนมากนะ เนี่ยด่าอาจารย์ครองศักดิ์นี่หาว่าต่อยโง่ต่อยหมัดทำไมเนี่ยทำไมไม่เตะก้านคออย่างเงี้ยเนี่ย ดูสิครับต่อย12ยกนะเราอายุมากแล้วนะ เนี่ยฝรั่งอายุน้อยกว่านะครับเห็นหัวล้านหมึกเหือกอย่างนั้นนะเนี่ยเห็นไหมก็ต้องต่อยหมัดสิครับชก12ยกนะ มาเตะใน 5-6 ยกก็หมดแรงแล้วเห็นไหมโอ้ยยุติการชกลำห้าขวบนะ เนี่ยไฟนี่เนี่ยเป็นข่าวใหญ่นะครับที่ฝรั่งเศสนะทำให้ชาวฝรั่งเศสยอมรับไปครึ่งประเทศนะครับ เพราะว่ามวยไทยเนี่ยก็เคยชก5ยกนะนี่มาชก12ยก2ปีผ่านไปนะครับอาจารย์ครองศักดิ์ก็ได้ขึ้นชกกับโค้ชมวยชาวเยอรมันนะครับนักชก Kickboxing เจ้าของแชมป์โลก9เส้นนะครับ10ยกดูสิครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอ้าวมวยหนุ่มกับมวยแก่อ้าวว่ายังไงนี่และคลิปนี้ก็แปลกอีกนะครับนะเกรียนคีย์บอร์ดไทยก็เข้ามาด่าเป็นจำนวนมากนะว่าชกโง่เหมือนควายว่าอะไรด่าจนเสียหายนะครับนี่ดูสิครับเนี่ยชก10ยกนะ เนี่ยเขากำลังดีกว่าเนี่ยเขาลุยตั้งแต่ยกแรกนะ แต่อาจารย์ครองศักดิ์ก็ต้านเห็นไหมนี่เตะเข้ากลางหลังนี่ดังโป่งหลังนั่นแหละว้าย ลองเบิ่งที่ในยกที่7นะครับ เนี่ยเราเป็นฝ่ายลุกไล่เขานะเนี่ยวิ่งไล่เนี่ย เอา คนที่ไม่เคยชกหลายๆยกนะไม่ต้องไม่หลายๆยกหรอกไอ้ชกครั้งเดียวก็ยังไม่เคยนะชกแค่ยกเดียวก็ยังไม่เคยเนี่ยเข้ามาด่าเลย ดูสิบอกว่าไปเตะต่ำทำไมไม่เตะก้านคอ ก็ชก10 ยกไงครับเนาะ อธิบายยากคนไม่เคยชกเนาะ มันเก่งแต่พิมพ์มันละ คลิปนี้เคยลบทิ้งไปครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากมีคนไทยเข้ามาด่าจำนวนมากเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยกที่9เนี่ย ต่อยเขาเอละแนลงไปนี่กรรมการนับเนี่ยว้าวมึงจะยอมแพ้ได้ลงไป20 บาท นั่นก็คือพ่อนะครับพ่อของไอ้ลักเซมนะครับ เห็นไหมยกที่9นี่ไล่นะเป็นฝ่ายลุกไล่นะดูสิครับเนี่ยก็คือช่วงนี้เป็นครูมวยแล้วนะครับนะ เลยไว้คำว่ายอดมวยไทยมาแล้วเนี่ยเอามาต่อยไอ้10 ยกกับไอ้แชมป์9เส้นเนี่ยแชมป์โลกเนี่ยซึ่งก็วัยแค่22 23เนี่ยไว้ พุ่นนะไผที่เคยพิมพ์ดาดิมัดตีกับท้าวกาดำเนี่ยนะวะบอกมาละใจให้ คนขอนแก่นแน่นอนเห็นไหมอำเภอหนองเรือขอนแก่นเราจันข้องซัก อันนั้นเห็นไหมตัว เนี่ยดูจับตาดูเอามวยหนุ่มนั่นเอาลุยลุยเห็นไหมโดนมวยอายุมากลุยคืนเห็นไหมเนี่ยเอายก11เอาขออภัยครับชก12ยกตัวบัไดแท้5 ขวบ เห็นท่านน่ะเห็นไหมเตะดากกันแล้วโอ้ยวิ่งหนีกันแล้วไอ้ขี่บ่ออกอยู่8 มือ <laughs> นั่นน่ะเห็นไหมตัว ลองเบิงที่ขออภัยนะครับชก12ยกนะครับเนาะเพราะว่าไอ้ดูประวัติอาจารย์ครองศักดิ์เขียนว่า10 ยกเอาลองเบิงเอาเตะเขาดุกทวงกันแล้ว ว้าย เนี่ยเห็นว่าไงเงือบเลยครั้งดังแตกกันแล้วเฮ้อ เอาปรากฏว่าเราชนะไปขาดลอยนะครับนะ ว้าย และต่อไปนี้มาดูนักชกยุคต่อมานะครับก็คือยุคเลยจากพี่มาศสามารถแล้วก็ครองศักดิ์ดีเซลน้อยมานักชกจากจังหวัดที่ช่างกลัว จังหวัดพังงา จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับนะก็ถือว่าเป็นยอดมวยไทยนะครับเนี่ยก็คือเกิดปีเดียวกันกับท้าวกาดำเลยพันเถาะเนี่ยโดยการชกครั้งนั้นนะครับเป็นการชกในกติกาอเมริกัน Kickboxing 12 ยกนะครับกับแชมป์โลก Kickboxing ชาวฝรั่งเศสกิลลัมซาดิเอล่าการชกเกิดขึ้นเมื่อปี 2541 ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน อากามาแล่ยอกแหลกนะครับเนาะเอาจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับเนี่ยกางเกงสีดำเหมือนกันนะแต่แถบเหลืองสังเกตง่ายๆนะ หรือถ้าสิสังเกตกะมันละผู้ใดดังโนกับฝรั่งเท่าไหร่เอาจอมโหดขยับเข้าหานะครับเนาะบุ้ยเบิ่งดู ลีลาการเต้น footwork ของอเมริกัน Kickboxing เนี่ย เอา เป็นชาวฝรั่งเศสนั่นล่ะ นั่นเห็นบ่ เว้ยเห็ดขากังจังกังจังเห็ดหำโกโดโกโดนเหรอ เอากรรมการคือเป็นสัน <laughs> เอาจอมโหดขยับเข้าหานะครับนะเอาถนัดทั้งซ้ายทั้งขวานะจอมโหดเนี่ยเปลี่ยนการมาเป็นเอาขวาออกเอาซ้ายออกเตะซ้ายเขาหน้าท้องตัว นั่นเห็นบ่ อันนี้12 ยกนะ เนี่ย มวยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกเอาบางคนบอกว่าทำไมไม่ใช้ศอกนะเอาก็เขาชกอเมริกัน Kickboxing ไหมเนาะ วิ บอกว่าเอาเปรียบมวยไทยนะมันบ่เอาเปรียบเขาก็ไม่ได้ฟันศอกเราก็ไม่ได้ฟันศอก เอา แล้วที่ท่านเห็นที่ตีนนะไม่ใช่รองเท้านะครับนะเป็นนวมนะ เป็นนวมเหมือนนี่แหละเหมือนที่ใส่มือนั่นแหละแต่เขาทำเป็นรองเท้านะ เขายันมวยไทยเตะกันเขาดุกสวงเขา นั่นเห็นบ่จอมโหดเตะขานั่นแหละ แต่ว่าจอมโหดเนี่ยจะเป็นนักชกโซโล่นี่ครับเป็นตระกูลโซโล่ <laughs> คือกันกับสมรักแสนชัย อันนี้เอามาเป็นเห็นบ่หมดยก เอาหลังจากที่หมดยกแรกแล้วนะครับเนาะ พี่เลี้ยงก็ขึ้นไปให้น้ำมาแล้ว ไหว ไผบ่สลอยจะมาเบิ้งสองนี้ <laughs> มีแต่คนสลอยเบิ้งจังเห็นบ่แม่มมาแล้ว ว้าว ยกที่สองเด้อพะนะแม่มว่า เอายกที่สองเป็นยังไงตัว เอาจอมโหดเป็นฝ่ายขยับเข้าหานะครับนะเอานักชกทั้งสองคนในถนัดขวาเหมือนกันเห็นบ่เถอะเขาตีมัดแล้วนั่นเขาล่วงมัดแล้วนั่นอ้าวต้องเตะขานะครับเนาะเนี่ย เอาลองเบิ้ง เขาไม่ให้ตีเข่านะครับนะ เพราะว่ากติกาเขาไม่ให้ตีเข่า เราก็ไม่ต้องโวยไม่ต้องพิมพ์เข้ามาบอกว่า อยากชนะมวยไทยทำไมไม่ให้ฟันศอกตีเข่านะครับเนาะ เพราะว่าเราไปชกในกติกาเขาเนี่ย และจอมโหดนี่ก็เป็นแชมป์โลกอเมริกัน Kickboxing นะครับ นี่เห็นบ่เตะขา นั่นนะ นั่นตีมัดนั่นแหละ เอาหลายท่านก็บอกทำไมไม่เตะก้านคอไม่เตะเนี่ยพอชกหลายๆยกเนี่ย การเตะเนี่ยทำให้หมดแรงนะครับยกที่6ที่7ที่อะไรไปเนี่ย ส่วนมากเขาจะต่อยหมัดนะมันจะ save แรงได้บันเถาะเนี่ยเห็นบ่ เบื้องที่ละจอมโหดหันหลังมาจอมโหดเตะขาไม่โดน เอาก็ว่าไม่โดนก็แปลว่าไม่ถือกันละ อันนั้นตีขัวลุย ไปตีขึ้นฟ้าคนด้วยนั่นเห็นว่ามัดซอยดาวว่าถือ เอาเขาก็เตะมาเหมือนกันนะครับมัดยอกแยกยอกแยกนะ เนี่ย เห็นไหมนี่สังเกตดูประกบวงในเนี่ยเขาจะต่อยหมัดนะ จะรัวหมัดเข้าลำตัวมันเถอะ แต่อเมริกัน Kickboxing เขาจะกลัวลูกเตะขานะครับ ยิ่งชกแบบฟรีสไตล์นี่โอ้โหโดนเข่ากัน ขี่หักในเหรอ เอาเห็นบ่เตะใส่เราจอมโหด ต้องขออภัยนะครับภาพเป็นฟิล์มหนังขอข้าวนะครับเนาะ <laughs> เอาสังเกตง่ายๆว่า เราก็นั่นแหละ หัวแน่ๆนั่นน่ะจอมโหดเห็นว่าเตะขา เอาว่าจังไหนจอมโหดขยับเข้าหาเอาเตะขวาหลุยเอา อันนี้เป็นยอดมวยไทยนะครับ ชนะศักดิ์มงคลมาแล้วนะ ศักดิ์มงคลสิทธิ์ชูโชค เอาหมดยกอีกแล้ว หลังจากที่หมดยกนะครับพี่เลี้ยงก็เอาตังขึ้นมาแล้วก็มาให้น้ำ เอาไปใส่ละแม่มโอ้น่ะนะเห็นไหมตัว ว้าว ยกที่สาม โอ้จังสีบัวแมนที่หางคนถือดีหาว่าไปล่วงละเมิดเขา ไปหาว่าเขาบริภาคจังสี่เอากับภาคใช่ไหมเนาะ เอาเห็นบ่จอมโหดขยับเข้าหาตัวเนี่ย เขาลุยตีมัดไหนแล้วเขาทุบเขาดุกสวงเนี่ย เอาฝรั่งนี่ก็ หมัดระยะสั้นระยะประชิดเขาต่อยได้ดีนะครับนะ เขาจะรัวต่อยถูกบ้างผิดบ้างนะเนี่ยถ้าครบยกนี่แพ้เขาวัฒนะเห็นบ่ถือเขาตีข้างกระไตละจอมโหด ว่าจังไรคือบ่เตะขาอะไรที่นี่เฮ้ เอาเตะขาสิครับเนี่ยไปมั่วตีหมัดกับเขานี่ไม่ได้นะ เอานั่นเห็นบ่ตัว กรรมการคือหัวหน่อยแต่กรรมการเฮ้ หัวคนยังมาหน่อยเถอะเอาเห็นบ่น่ะเตะขาแล้วบัดนี้เอาบอกเตะขากับเตะแล้วจอมโหดว่า เอานักชกจากภาคใต้นะครับยอดมวยใต้นะ เอานี่ฝรั่งเฮ้ มันยกเข้าเห็นอย่างละฝรั่งอ่ะพวนนะเห็นบ่ ว้าวจะยกเข้าขาวพะนะ กรรมการเปลี่ยน เอาจอมโหดตีขัวเอาแลกมันเอาเตะขาเฮ้อเอาขึ้นจังช่องเป็นเดียงๆเอาเตะขาทำไมจอมโหดเฮ้อ เว้ยแต่ก็เอาคนไต้นี่เตะขาฝรั่งคักแต่ดิ เนี่ยแถวไส้หาดแถวเกาะพี่ๆแถวยังไง ฝรั่งผู้ใดเมาหรือมั่วนะคนไต้เตะขาหักหมดเลย เอานั่น เอาเนี่ย มันจังไดคนรูปมวยยังมาเป็นจังสันสันดีฝรั่งไหมเฮ้ย คือมันเจ็บขา โอ้ยมันเจ็บขาแล้วเด้อนั่นเป็นเดียงๆ แม่นอยู่ดิเนาะ เอากรรมการให้ชกต่อนะครับยกนี้เป็นยกที่สามเอาจอมโหดขยับเข้าหาเส้นเคย ต้องเตะขาต่อยหมัดนะครับถ้าชกกับ Kickboxing เนี่ย วันเถาะ เตะขาบ่นั่นน่ะเตะแล้วโอ้ยเตะขาอีกแล้วเอาฝรั่งวางไหนเอาเฮ็ดยวงยางยวงยางแล้วฝรั่งเฮ้ยนั่น ลองเบิ่งที เป็นยังว่าคนไต้มักเตะขาฝรั่ง นั่นเห็นบ่อีกแล้วเอาหน้าแข้งประสานกันเอาลองดูเอาเมดยกที่สามนะครับเนี่ย เอาหลังจากเมดยกที่สามแล้วก็ห่วย ยกสี่เท่านี้บัดนี้ เอาแม่มก็ขึ้นมายกไปอีกคือเก่ากันล่ะที่ขั้นเบ้าแล้วล่ะ ทายไก่เถอะ อากามาแล่ยกที่สีนะครับเนาะนั่นเห็นบ่แต่น่วมแล้ว จอมโหดขยับเข้าหาอันละ กางเกงกระดำคือกันน่วมกระแดงคือกันอันรองเท้ากระสีเดียวกันนะ ยังบ่ใส่คนละสีในถอเห็นบ่ถือมัดนะเดี๋ยว เอาจอมโหดเตะขานะครับเอาเนี่ยเขาต่อยหมัดยอกแยกยอกแยกนะครับ อันนี้ครบยกแพ้เขานะครับเนี่ยเขาต่อยยอกแยกยอกแยกเข้าหน้าท้องนี่ เขานับเป็นคะแนนนั่นเห็นไหม เตะขาบ่นั่นเอาเตะขา ลองเบิ่งที เฮ้ เอาเนี่ยเขาได้หมัดนะครับนะเห็นอย่างนี้นะอย่านึกว่าเราได้เปรียบนะ นั่นเอานั่นเห็นว่าเขาถึงมัด เอาจอมโหดตีเขาข้างกระไต เอาจอมโหดซอยดาวนั่นแหละ เอา กรรมการคือห้นห้วยกรรมการอุ้ย ว่ามันไล่แบบเบอร์กามอดเอาเลยกรรมการเอาจอมโหดขยับเข้าหาแล้วครับเนาะ เนี่ย เอาประกบเอาเตะขาเนี่ยเอาฝรั่งกับเตะขึ้นด้วยกันเอาเตะบ่ขึ้นแต่ Kickboxing เอาชื่อก็บอกว่า Kickboxing นะมวยเตะนะ โอ้ยมาเจอมวยไทยเราเบิ่งเปียงนั่นน่ะถือมัดเนี่ย เอามันเป็นจังสั้นที่นี่เอามันบ่แม่นมันซักกะซิ่วที่มวยฝรั่งแม่นั่นไหมเฮ้ย มามนเขาปันใกล้ตีแล้วตัว ว้าวแยกทำไม เพิ่นกรรมการว่า เอาลองเบิ้งกับจอมโหดเนี่ย เอาจอมโหดเตะขาเฮ้อเฮ้อลูกขาลอยๆแล้วบัดนี้ ลองเบิ้งเอาเตะขา เอาจอมโหดเตะวะเตะขาแล้วโอ้หายเอาไปหามขาเขาแล้วฝรั่งเฮ้อ ว้าวอย่าเตะขาเขาหลายใช่ไหมกรรมการว่า จอมโหดเตะขาแล้ว มันภาคบ่ท่านดอกมาฝรั่งยอกแยกยอกแยก นั่นเห็นไหม มาตีเป็นตะล่ำข้ามแต่หมอนี่ไหมเฮ้อ เฮ้อ ฝรั่งไหม เตะขาบ่นั่นเอาเหยียดคิงลิงแล้วขาเฮ้อเอาเตะขาโอ้ยลองเบิ้งพี่น้อง ไว้สั่งได้ปานก๋วยเตี๋ยว เตะขา เอามดยกที่4นะครับ เอาต่อไปก็มาแล่ยกที่5นะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยกนี้นะครับ จอมโหดเป็นไฟขยับเข้าหาคือเก่า เนี่ย นั่นนะเห็นบ่เตะขาเอาฝรั่งสิเตะกันข้อ จอมโหดย่างเข้าหาเส้นเคยพวนละเห็นว่า back kick นี่แหละ เอานั่นเห็นไหมเขาสาวหมัดได้แต้มนะครับนี่ เนี่ยชกมารูปแบบนี้ยังไม่รู้นะคะแนนใครนำเนี่ยเอาเขาเตะขาอีกแล้วอ้วนจอมโหดเตะเฮ้อเฮ้อเอาคือเป็นโถกเทกสั้นเฮ้ออีหยัง ว้าวเตะขาข่อยเฮ็ดให้ห่างพะนะ เอานั่น ว้าวเตะขาข่อยพะนะเอาก็เตะแล้วนะมึงเอาขามานำไปยัง <laughs> เอาจอมโหดว่าตั้งไหน เตะว่าโอ้พวดเอากันข้อ บอกเตะขากับใส่กันข้อเลยเหรอ บ่ให้เตะขาไหมเนาะ เฮ้อ เฮ้อเอานั่นเอาเตะขาโอ้ยเตะเลี้ยวตนโอ้ยเตะขาพี่น้องเอ้ยเอาเตะขาโอ้โอ้ยยังว่าหันพี่น้องโอ้ยเอาแนมไม่ทันพี่น้องเอ้ย ขึ้นก้านข้อดังบึ้มเลยว่าหันไปเฮ้อ ว้ายจังใดกับบ่ลุก นับฮอดร้อยพุ่นแล้ว เอาแฟนคลับของจอมโหดนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับนั่นเห็นไหมนะตบมือสวดๆนั่นแหละ ไหว ลองเบิ่งสิ ว่ามันอีหยัง เห็ดตะปูสองดอก
ว้าวมันเป็นหยังเท่า ว้ายมึงบ่จักติเท่าหัวล้านคนถือเตะกันข้อแล้วเจ้าคือบ่ปลุกมันขึ้นมาว้าวมันถือเตะกันข้อมึงสิปลุกมันได้ไง ต้องให้มันหลับสักพัก
เอานะครับเนาะคุณหมอก็ขึ้นไปแล่อาการ เนี่ย ยังบ่ทันฟื้นอยู่เพิ่นเขา ลองเบิ่งสิ นะที่เห็นที่ตีนนะครับนะไม่ใช่รองเท้านะครับเป็นนวมเท้านะ นวมเท้านี่ก็แปลว่านวมตีนมันเถอะ ถ้าเป็นภาษาอีสานก็เรียกว่าน่วมตีน เอาสองเท่าคือนั่น คุยกันเถอะ
ว้าว มันสิลุกง่ายบ่เท่า ว้ายมันลุกบ่ลุกมึงยากกับมันเฮ็ดหยัง
เอาพวกน่ะเห็นไหมตัวจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นักชกจากอำเภอพังงานะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกนักชกจากฝรั่งเศส กินล่ามซาดีไอมาไปในยกที่5ท่อนตัว เอาจบสมิละ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ